ครับ นี่คือไร่หญ้าสุไลนะครับ เป็น ไร่หญ้าล็อกแรกเลย ที่เริ่มทำมาครับ ล็อกนี้ครับ ตรงล็อกนี้ มีพื้นที่ประมาณ 15 ไร่นะครับ นี่ครับ ทั้งหมด เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ มีพื้นที่ประมาณ 15 ไร่นะครับ เป็นหญ้าเป็นไร่ล็อกแรกนะครับ ที่เราทำตอนแรกเนี่ยมันแค่5 ไร่ครับ ตอนแรกเปิดแค่5 ไร่ แล้วก็ ค่อยๆเริ่มขยายนะครับ ค่อยๆเริ่มขยายเพิ่มอีก เนี่ยครับ เพิ่มอีก10 ไร่ นี่ครับ ไร่หญ้าล็อกแรกเนี่ยครับ เริ่มทำตั้งแต่เมื่อประมาณ 8 ปีที่แล้ว 8-9 ปีที่แล้วครับ พื้นที่เรายันสุดนู่นเลยครับ ยันสุดต้นไม้ครับ เห็นคันไหมครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ เห็นพื้นที่ว่างๆนี่คือเราแซะขายไปบ้างแล้วครับ เราแซะขายไปบ้างแล้ว แล้วก็เราก็กำลังเตรียมที่จะ ปลูกหญ้าใหม่ครับ หรือเขาเรียกสั้นๆว่า ดำหญ้าครับ นี่ครับ นี่คือพื้นที่ทั้งหมดของ ล็อกแรกนะครับ นี่คือบ้านของพื้น บ้านของ คน พัน นี่ครับ
อยู่อันผู้สาวผู้ใหญ่ผู้สาว ไล่ก็สาวไป
ครับ เรา ในล็อกนี้นี่เราจะมีหญ้า มาเลครับหญ้ามาเลเซีย นี่ครับ ที่เราแซะออกไปแล้ว ที่ตรงที่มันเห็นที่เป็นพื้นที่เขียวๆเนี่ย คือว่าหญ้ามันยังไม่เต็มนะครับ เราไม่สามารถแซะขายได้ นะครับ ส่วนพื้นที่ที่มันแบบโล่งๆนี่คือเราล้างไปแล้วนะครับ เราล้างพวกหญ้าบน ล้างพวกเศษหญ้าออกไปหมดแล้วครับเตรียมที่จะปลูกใหม่ อันนี้ครับคือหญ้ามาเลสวนที่เรารอการแซะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับหญ้ามาเล นะครับ นี่ครับ เรา ไร่หญ้าของเราแต่ละล็อกแต่ละล็อกเนี่ยเราจะมีคนงานคอยดูแลหญ้า คอยดูแลหญ้าเราเป็นอย่างดีนะครับ คอยเก็บหญ้าปน หว่านปุ๋ย นี่ครับ นี่ครับ งานนะครับ อันนี้คือหญ้าที่เพิ่งดำไปนะครับเพิ่งปลูกไปนี่ หญ้ามันจะยังไม่เต็มครับเนี่ยหญ้ามันจะเป็นแบบนี้ นะครับยังไม่เต็มยังไม่สามารถแตะขายได้นะครับเพิ่งปลูกไป เดี๋ยวพอหญ้า ยาวกว่านี้อีกสักหน่อยนะครับเราก็จะทำการตัดหญ้า เพื่อให้หญ้ามันแตกกอเร็วเต็ม พื้นที่เร็วนะครับ นี่ครับ ครับ นะครับ เป็นหญ้าที่เพิ่งดำมาเมื่อไม่นานนี้ครับ เพิ่งดำได้ประมาณ10 กว่าวัน นะครับหญ้ามันก็จะค่อยๆเริ่มเต็มเรื่อยๆ ถ้าเราตัดหญ้าเมื่อไหร่เนี่ยหญ้ามันก็จะรัดไวนะครับ มันก็จะแตกหน่อแตกอะไรไว ช่วงนี้เราต้องดูแลเป็นพิเศษเลยนะครับ นี่ครับไม่งั้นมันก็จะแบบเหลืองๆจะตายไม่ตายนะครับ หญ้ามันก็จะดูไม่สวย นะครับ นะครับ นี่คือภาพรวมนะครับภาพโดยรวมของ ไร่หญ้าสุไลนะครับนี่ ล็อกแรก พื้นที่ประมาณ15ไร่นะครับ คราวนี้เราจะไปดูหญ้าล็อกที่2นะครับ หญ้าล็อกที่2เนี่ย หญ้าล็อกที่2เนี่ย เราเริ่มปลูกครั้งแรกเนี่ย เมื่อประมาณ5นะครับ นี่ครับ นะครับ คือ นี่คือถนนนะครับ รถใหญ่สามารถเข้าออกได้สบาย ไม่ติดอะไรเพราะว่าเสาไฟอยู่สองฝั่งข้างทาง เนี่ยครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับจะพาไปดูหญ้าล็อกที่2ไร่หญ้าล็อกที่2ของ สุไลนะครับ ครับ นี่คือบ้านคนงานนะครับคอยดูแลประจำล็อกแต่ละล็อก จริงๆมันก็มีทางลงนะครับแต่มันไกล ผมชำนาญทางตรงนี้มากกว่า มันใกล้หน่อยจะได้เห็นหญ้าไวๆนะครับ นี่ครับ นี่คือไร่หญ้าล็อกที่2ของสุไลนะครับไร่หญ้าสุไล ไร่หญ้าล็อกที่2ของไร่หญ้าสุไลนะครับ นี่ครับ ที่ตรงนี้ที่ไร่หญ้าตรงนี้เนี่ย มีเนื้อที่ประมาณ13ไร่นะครับ ตรงนี้มีที่ประมาณ13ไร่ นะครับ นี่ครับ หญ้ากำลังสวยเลยใช่ไหมครับกำลัง หญ้ากำลังสวยเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้หญ้านี้พร้อมที่จะแซะแล้วครับพร้อมที่จะแซะขายแล้ว นี่คือภาพโดยรวมนะครับของไร่หญ้าสุไล ครับ นี่ครับ เรามีทีมงานคอยดูแล คอยรดน้ำ คอยใส่ปุ๋ย คอยถอนหญ้านะครับนี่ครับนี่คือหญ้าปนนะครับเนี่ยหญ้าปน นี่ถอนหญ้า นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับ หญ้าพร้อมที่ หญ้าล็อกนี้เนี่ยพร้อมที่จะขายแล้วครับ พร้อมที่จะแซะขายแล้ว นี่ครับ เนี่ยครับเห็น หญ้าบนเห็นไหมครับ เวลาเอาไปปลูกเวลาเอาไปซื้อของเราเอาไปปลูกเนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่า ไม่ค่อยมีหญ้าปนมีหญ้าปนน้อยมากครับ นี่ครับเป็นกองกองเลย นี่ครับ นะครับ พื้นที่ตรงนี้ของ ไร่หญ้าสุไลนะครับ นี่ครับ ครับมีคนงานเก็บหญ้า นะครับเก็บหญ้าอยู่ นะครับ ล็อกแต่ละล็อกของเราเนี่ย จะมีคน คอยดูแลนะครับ นะครับ หญ้านี้เป็นหญ้าใหม่นะครับ หญ้านี้เพิ่งปลูกได้ประมาณ15วัน ประมาณ15วันนะครับ หญ้าเริ่มจะเต็มแล้วครับ นี่ครับ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ต้องตัดหญ้า วัน ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ เรามีคนงานคอยดูแลหญ้าเป็นอย่างดีนะครับ เก็บหญ้าปน รดน้ำ นี่ครับ นะครับ นี่คือพื้นที่โดยรวมนะครับ ถ้าต้องการสั่งซื้อหญ้า ถ้าต้องการ สอบถามราคา สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับหญ้า โปรดโทรมาหาเรา ไร่หญ้าสุไลหมัดลี ไร่หญ้าสุไล 0870615630 นะครับ สามารถสอบถามราคา สอบถามข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องหญ้า ทางเรามีรถบริการ จะส่งทั่วประเทศนะครับ ถ้าต้องการสั่งซื้อหญ้า หรือมาเอากับเราที่ไร่โดยตรงเลยก็ได้ อย่าลืมนะครับ นึกถึงหญ้า นึกถึงไร่หญ้าสุไล 08706156